ึงเรื่องธรรมมาในศัสนาตะวันตาตะติเข้าไปกำหนดทางความรู้เท่าถึงเรื่องธรรมถึงเรื่องกายถึงเรื่องเวทนาเรื่องจิตดังอธิบายมาแล้วสติตัวนี่แหละเข้าไปคปุม คือเข้าไปตามรู้ตามเห็นตามรู้เรื่องตามเห็นเรื่องของกายของวทนาาของจิตไม่ได้เป็นหลงเข้าไปยึดไปถืออันนั้นเป็นตัเป็นตัวที่เป็นภัตตาในต่างอันนั้นเป็นสัจธรรมเช่นว่าเราพิจารณากายของเรานี่ถ้าเราไม่ได้พิจารณาจิตเป็นตัวเลย ถ้าแต่เป็นตัวจริงๆว่าเป็นเรามันถอนทิงกันพอดีเราเข้าไปพิจรารณาตามสติจะกำหนดพิจารณาทำไมอย่าให้มันถือว่าเราว่าของให้เป็นสภาว่าอันหนึ่งเกิดดับพอเห็นว่าเป็นสภาหน,นึ่งเกิดดับทันตายตัวนี้ก็ชัดเจนว่าตาย ในกายเป็นธรรมเรียกว่ารูปธรรมนามธรรมนั่นเลยเป็นธรรมเลยเวทนาเงนั้นกันเ,เอาเอาสติเข้าไปกำหนดความสุขไม่มีตนมีตัวดัอธิบายมาแล้วไม่มีญาติสาโลหิตไม่มีที่นอ้อง โืยชันแล้วก็ดับศูนย์ไปเราเห็นเป็นสัจจะวอาสภาวะหนึ่เมื่อเราเห็นพัดอย่างนี้เรียกว่ามันเป็นธรรมครื่งเป็นธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เราสัจจะว่าพูดกับธรรมดาที่สยยแต่นี้มันไปเห็นจริงทีเดียวมัาเป็นของเกิดจับอยู่างนั้นในขณะเดียวที่เดียว ในขนณะจิตนั่น่หละในขนณะจิตเดียนเป็นธรรมมาในเัชนาคึกตามไปเห็นตามไปรู้นิตามไปเข้าใจไม่เข้าไปหลงไปยึดในวิเวทนาในเวทนานั่นเป็นธรรมตัดเจ้าธรรมะเป็นธรรมัน จิตตาในัาชนะเราสติเข้าไปตั้งมั่นจานาทุกอย่างการคิตคิดนึกถึงแสงมีความรู้สึกนึกคิดถึงแสงในกตัญญูสัตว์เมื่อเราไม่เข้าไปยึดมันก็เกิดชนอดักไปเกิดชนะดักไปมีตนมีตัวไม่มีเราไม่เพาอันนั้นหากเป็นในอย่างนั้นเรียกเป็นธรรมดา จิตของเราเข้าไปพิจรารณาเห็นชัดอย่างนี้เมนือกว่าเห็นธรรมถห็นธรรมรู้ธรรมอีกที่เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเมื่อสติเข้าไปตามรู้ตามเห็นกายเวทนาจิตธรรมดังเวทนาจิตดังิีบางแล้วนั่น นี่เป็นธรรมคำว่าเป็นธรรมในที่นี้นะหมายความว่านไม่ใช่เราไม่ใช่เขาคู่เป็นรู้ก็เป็นอีกอั่นนึงเข้ามนสิ่งที่เรารู้นั่นเป็นอีกอั่นนึงเข้ามนมันเป็นเรื่องของอันหนึ่งขณะนั้น่นี่เรียกว่าธรรมและก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของไม่ม,มีใครเป็นใหญ่ในเรื่องธรรม,มนี้ ทำนั่นมีอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นใครจะเอามาไหว้ก็ไม่ได้ใครจะให้มีก็ไม่ได้จะามาเลี้ยงมาไหว้มาปกป้่งรักษาอยู่ในอสุจิในอยู่ในอำนาจอิสรงเต็มไม่ได้เด็ดขาดนั่นตัดตัวขาลักษณะอาการอย่างนั้นทิจนาอยู่อย่างนั้นน้นชาตอยู่อย่างนั้นเป็น ทำเกิดขึ้นแล้วดักแตอย่างน,น,นี้อยู่ตามสัภาพนดยงงมัเรียกว่าทำมานนปัจจนาตานตามไปดตามไปรู้คำว่าสติมันมีคำว่าทำมานนปัจจนาติปทานติเข้าไปตั้งมัน่นแห่งพิจรนารณาทำนึ่งสักเวทวธรรม ไม่ใช่กับตัวตนบุคคลเมาสองเรียกว่าธรรมานุสตนาพิปปั้นคือสติเข้าไปตั้งมั่นนธรรมในของกว้างครอบมดถอาพูดสรุปลวมหมดแล้วทั้งชั่วทั้งดีเป็นของนั้นที่จะเห็นว่าเป็นธรรมทั้งหมดนั้นคือว่าเราไม่ยึดเราไม่นจะหลงยึดถือออกเป็นตนเป็นตัวที่จะเป็นธรรม เกยอธิบายสั่งเลยว่าโลกไปทงังถ้าหากเราปล่อยเราวางเราละเราถอนไม่เข้าไปยึดไปถือแล้วเป็นธรรมไปหมดธรรมนั่นก็ไม่ใช่ของเอาไม่ใช่ของทิ้งมันเกิดดับอ,อยู่อย่างนั้นจึงจะเป็นธรรมาะศาสนาพุทธนะธรรมเป็นอย่างนั้น ท่านดีก็คนเดียวท่านชั่ก็คนเดียวคู่ที่เราเข้าไปที่จะน่าเห็นพัดอันนี้เหี่เป็นของทั้งคัญเราไม่ยึดมือถือถ้าไปยึดแล้วทำจริงล่ะอย่างรูปทำนามาทำที่จริงเป็นธรรมแต่เราไปยึดเอามาติดตัวเนี่ตายเป็นโลกที่ตัวของเราเป็นคนเป็นสมุดเป็นหะักเป็นอะรือไม่เ่นั้น ยี่เลี it, will, it, ้ยงทั้งอาบ้าประทามทั้งฟังหมดที่เรียกว่าคุณธรรมหรกคือคุณธรรมถ้าหากเราไม่รู้จักทิ้งก็ปล่อยวางทำให้กลับมาเป็นโลกที่เป็นโลกประทานมินดีได้ชอบอกชอบใจตุกทุกอะไรต่างๆเมื่อตายมันเป็นโลกธรรมว่าโลกประทามันทำเป็นโลกของโลกอันนี้เหมือนกัน มันก็ไม่มีไม่อยู่ในตัวของเราแต่หากว่าเราไปยึดเอามาไว้ในตัวของเราเึ้นความสุขหรือความทุกข์ล้วงไปโศนินทาเนี้ยเขานินทาเราเขาเหยาดหนาด้วยถูกเรามันจะไม่ใช่เราคือเขาว่าตามคว้มเห็นของเขาถ้าเห็นงนั้นเขาก็พูดอย่างนั้นต่จะไม่ใช่พูดที่เราพูดที่เขาเองน้ ถ้าเราไปยึดมาเมื่อไรไออันนั้นเรียกว่าโลกกรรมถ้าเราไปยึดอันนั้นมาไว้ในใจของเราก็เลยกลมมใจเดือดร้อนเรียกว่าโลกกรรมำมาไว้ในตัวของเราหมอยใจของเราไออันนั้นเลยกลายเป็นตัวของเราเลยกลายเป็นโลกพ่อทำของโลกมาไว้เลยกลายเป็นโลกข้าฮาว่าเราไม่เอามาไว้ในใจของเรา ไม่ไม่ยึดไม่ถือจะเป็นตัวเป็นตนของเราถึงแมน้อจะเป็นโลกกัตามเไอเขาพูดอยูโลกกตามไอตามสมมติปัญนี้เขาเรียกอะไรเจอว่าเราไม่หลงอออก็เอามายึดมัตสอในใจเถิดถ้ามันจะเป็นสัจวธรรมนี่เราทำม,มาเป็นทําใไม่เถิดพูดยอ่อๆเลยว่า สิ่งที่เราจะยึดเอามานั้นถึงจะเป็นธรรมก็กลายเป็นโลกถ้าหากเรายึดแต่ถึงนั่นจะเป็นโลกมันก็กลายเป็นธรรมคือเราทิ้งแล้วปล่อยละเรื่องแล้วมันอ,อยู่กับเกาะเกี่ยวก,กับจิตใจของเรานี่ารทำมาอนุปรพัฒนาสติปัฏฐานคืออย่างนี้เองจารณาเห็นที่นักวิ่งหมกเป็นธรรม ไม่หลงข้อขยุตของว่าเป็นเสนียงตัวเดี๋ยวก็ทำมาแล้วศาสนาปฏิบัติมีอธิบายทั้ง่อนสติปัฏฐานสี่วันนี้เป็นข้อที่สี่จบลงเพียงแค่นี้แต่ว่าอยากจะย้อนคู่ดิ้นซึ่งเชื่อให้จำข้อความขอขอเนิ่นๆอย่าไม่ทัดเกียนขึ้นอีกไม่เป็นแนวปฏิบัติ ทฤิตีัฒฐาน,นั่นเป็นธรรมะสหับที่จะดำเนินไปสู่ของบริสุทธิ์ถ้าหากหลีกจากทางนี้แล้วไม่ดำเนินตามแนวนี้ได้ไม่มีหลักเพราะถาไมต้องมีหลักมีแนวทางมีทางดำเนิน นั่นเนินจนฝีสหาไม่รู้จักรักแรงไม่เศร้าสติปุถุทำไปงงงเศร้าไปไงไม่รู้จักสติปุถกถ้าหากเราดำเนินตามสติปัฏฐานดังที่อธิบายมันต้องจะต้นเดินตามนี้ไม่ปลีกจากนี้กขเรียกว่าสูขทางนี่เชือวัดอนนี้ถ้าคิดแพรจากนี้เลาเรียกว่าคิดคิดทาง มีเครื่องวัดอย่างนี้จึงจะใช้ได้อันนี้คําว่าสติปัฏฐานก็พูดตรงๆอยู่แล้วอ่ะปัฏฐานนั่นคือที่ตั้งสติตัวตั้งให้มีจิตเหอสติให้ตั้งมันในที่ให้มีฐานที่ตั้งจึงเรียกว่าสติปัฏฐานเมื่อเราตั้งเมื่อสติตั้งใน ฐานพี่ที่ถูกที่เหมาะดังที่บาลน,นี้แล้วจะเห็นพัดตามเป็นจริงและปล่อยวางกายเวทนาจิดทมไม่นำมาไว้ในใจของตนก็เลยกลายเป็นนุกปัจนนาคือไว้เห็นพัดเห็นเื่อยงตามอาสาทของมันเรียกว่านิจปัจนา นั่นจะเอาความท้งว่าสติหนึ่งปัฏฐานะที่ตั้งหนึ่งนุ่นพัฒนาหนึ่งสามความเข้ากันไม่ว่าสติปัฏฐานสติปัฏฐานพัฒนากายให้เห็นสัจจะตายก็สัจกตายนนพัฒนาสติปัฏฐานไม่ว่านูปัพันาสติปัฏฐานคิดเสี่ยงสาม่นเม่ว่านุ่ัพันาสติปัฏฐานปัสนาสติ ปัจฐานนั่นคือมีที่ตั้งปฏิตัังไรที่เีื่อมีฐานะมีหลักแรงมอทางดันอธิบาลนี้นี้่เราเข้าใจในตอนนี้แล้วเราก็จะพักึ้นได้ดว่าปฏิปัจฐานเป็นหลักสำคัญยืนยันได้ว่าจิตลึกิภูมิอยู่ตรงนี้เราก็จะไม่ได้งงงงายไม่ได้หลง ไปตามสำ่งนนวงหาในความคิดของใสทั้งหมดหรือว่าเราปฏิบัติสปคิดลู้สึกแลาจะเห็นเป็นอีพัดไตจนเองซึ่งจะมีหลักที่เชื่อมันดำเนินตามทำคำสองประโยาถูกต้องดีนี่จริงเองสรุปรวมใดความที่ให้จับได้ง่ายแลาจะหลับดำเนินเราสู่ือธิด มีหลักดังอธิบายมาถึงะังนั้นทุกทุกคนเมื่อได้ฟังงกข้อย่อนย่อนี้แล้วต้องมาพิจารณา,าอีกทีหนึ่งถ้ามันเห็นชัดในตนเรีนแล้วมาพิจารณาความตายคนเล้าเกิดพิดอา,ากาธาตาสี่ได้น้ำไปลมเปสมกับเปนก้อนเอาทว่มดนมาเป็นคน แต่ก็ใช้การได้กพรอ,น,อนนี้ใช้การในทุกอย่างทุกประการใช้ได้ทั้งน้ำทั้งบกใช้ได้ทางอากาศใช้ได้สัตพัสวทุกอย่างทำดีก็ได้ทำชัวว่วก็ได้ทุกประการเป็นของกายสีเป็นสิ่งท่ใช้ตว่าเครื่องคุณ นันหนึ่งขึงองค์ตัเทศนาวัตรยะยันตังเอระยนต์หรือกายจะตือจาักกังมีจักสีคือยาบทสี่นวาทวารังมีทวานเก้าพระองค์จะกุทฏิเจ้าทั้งหลายที่้าสองพพ่วงท่านจะได้เรียกว่าบุคคล นี่เรียกว่าสัตว์กับบุคคลเป็นเสียทรัยายน,นั่นเองเท่านั้นท่านถามความสุขทุกข์ขึ้นกันด้วยกันท่านไม่ได้บอกว่าสบายดีหรือท่านไม่บอกว่างั้นท่านบอกว่าสักสี่มีอัแล้วมีทวาวรเก้ายัางโคตรขั้นถเถอะยังโคตรขั้นได้ดีขนาด ท่านไม่ว่าสบายดีบ่ถ้าว่ามียาบดอ่อนไปส่วนใดส่วนหน,น,นึ่งการแดงอิดเอือกที่ประดิษฐ์ไปมันก็สุดโชยรับฝนกระเดาไม่ไรเลยหน้าหูโตไปหมดสกัดเป็นสีนลายตาซุดจำเป็นจะใช้ตาจะสำงรับซุดโตเดิมมีอะไรมี เยียงใดมันก็ไปไม่ไหวเหมือนกันนะตอนเส่อมเสือ่อมตายเสือ่อมไม่ก็เสื่อมถ้าหูยินกายใจก็เสือ่อมเสือเส่อมไปเทืองระดับเที่ยวแรงแข็งขยันนะความมดเสื่อมมดอัานนั้นเรียกว่าตายเสื่อมมันเรียกว่าตายมันค่อยตายไปทีอย่างสองอย่างในคนที่จุดนอนอยู่ก มันก็เสื่อมคือมันค่อยตายไปคนที่อยก็ตายจริงๆจังไม่มีลมหายใจเขาออกแท้จริงคนเราอยู่ในกระลมหายใจจริงนะพวกหมอสังเกต้รถละลงไปวัดทุกจริงทุกการอากาศค่อยเสื่อมไปเสื่อมไปยังเหลือแต่ลมลมก็หายใจและรวยอยู่มันก็เสื่อมไปเหมือนกัน ผมให้ใจนั้นก็หมดไปอ,อีกัมน,นหมดเรื่องอะไรจะฆวานี้ตายคำพูดจำจริงจริงัจังแล้วไม่ใช่กายไม่ใช่ตัวกายนี่แต่ดับมันเป็นจภาพของหนึ่งต่างหากมันเกิดขึ้นมาเรียกว่าธาตุสีย่ยางอธิบายมาแล้วแต่ไม่ใช่ความจริงไม่ใช่ธาตุสี มันเป็นรูปไปแล้วก็ไมราบเกิดขึ้นมาเป็นคนเราเรียกสมมติว่าคน,นแท้จริงแล้วไม่ใช่คนมันเป็นตัวภาพไปแ้เกิดขึ้นมาเมื่อแค่หุ่นเขาปั้นเป็นรูปเป็นล่างขึ้นมาหุ่นนั้นก็เสื่อมไปเสื่อมไปก็สลายไปาเป็นภาพตามเป็นจริงเข้ามาดินน้ำไฟลมเสื่อมเป็นดินน้ำไฟลมหมดเรื่องไม่ใช่ไม่ใช่ใครตาย ผู้ตายมือตายเขาเงก็ไม่ตายนั่งกายก็ไม่ใท่แต่มันนั่งเกิดตับเกิดตับเป็นอยู่อย่างน,น,นั้นเกิดตับไปแล้วไปตามเดือนตามราวส่วนจิตผู้ที่มันเป็นผู้ไปครองเหมือนกันกับว่าหอ,อห,อหอยอะไรหอยหอยอกู่ตายเขาเลนะ ไห้มันไปเข้าเปลือกของเขามันเข้าไปแล้วมันก็ไปคือเปลือกของเขาเลาวไปแลวมันก็ไปตามเรื่องราาเป็นตัวสิตัวไปถ้ามันเบื่อหน่ายอนี้แล้วมันออกตัวเี้ก็เป็นได้ตัวเก่ามันก็ออกกับเปลือกของเขาแล้วก็อยู่ความมันต่งาง ร่างกายนี้ก็เหมือนกันจิตใจของเราเข้าไปคลองนั่นเองไปคลองแล้วก็เบื่อหน่ายแล้วก็หมดไปคือมันหมดมันเสื่อมสิ้นไปนั่นเองไปอีกกันอีกพบนี้ก็ไปอีกพบอื่นต่อไปเห็นนั้นน่ะคนเราเกิดขึ้นมานะ้ะไม่ใช่อะไรทั้งหมดเกิดขึ้นมาเพียงจะเอามาสเสวยกลับสึดการจะทํา เรียนแจงวิยาบทต่างๆเรียกว่ากรรมสิกิตนัต่นเองมามาเกิดมาก่อ,ก,อกรรมใช้ให้ทํานั้นทนํานี้ให้ดีให้ชั่วทำอยาบละเอียดเรียกบทต่างๆเรียกว่าก่อกรรมทั้งเมื่อมันเสื่อมเมื่อมันตายไปสลายไปตัวจิตนั้นใช้ไม่ได้แล้วค่ะนี่ใช้ใช้การไม่ได้แล้วกายจะใช้ที่ไหนนี่คือจิต อยู่อันเดียวถ้ามีวิยาบทมันก็ไม่ไม่ได้ใช่สิจิตตอนนั้นเป็นของสำคัญมากถ้าหากว่ายัางมีวิยาบทเคลื่อนไหวอยู่ตาบได้คนะือร่างกายมีอยู่ตาได้ต้องใช้แต่ตานั้นถ้าร่างกายดับไปหมดเสื่อมโทรมชิ่นไปจิตต้องต้องเด็กใช้ อันนี้ใช้จิตส่วนจิตขาเดเยวแล้ะคิดต,ตรงสายปรุงแต่งสัมผัสทุกอย่างไปเป็นในการจิตทั้งเียวอันเดียวไม่สาโก้และกายจิตอันดีนรุนกระเสือกกระสนมัมีขอบเขตเหตุนั้นพระทดเจ้าวจึงให้สอนจิตอบรมจิตไม่ได้ให้อบรมที่อื่นอบรมที่จิตอย่างเดียวเท่านั้น ให้มันสงบมันอยู่นิ่งเพราะมันไม่ปรุงไม่แต่งไม่คิดม่นิดเมื่อปรงไม่คิดนนี้ไม่ปรุงไม่แต่งมันก็หมดอีมันก็หมดอาการอีกจิตมันนิ่งเฉยยังเหลือใจใจไปเข้าไปเป็นใจนิ่งเฉยมันจะมีอะไรลค่คการนี้สิเลสกขาไม่มีเมื่อจิตมันเฉยแล้วมันมีสิเลส ให้ปรุงม้าแ่งสมมติการปรุงล้าแ่งเลยเป็นกิเลสก็เห็นี่นเ้เต้าให้หมองให้ในค่องใสกระจิตขึนมทางบวอาการนั้บอกวก็ไม่มีอะไรแล้วได้แค่นั้นก็เอาสะก่อนถือว่าไม่ได้วิเศษวิโสก็ยึดปรุงยึดแต่งยึดคิดอินสให้ปรุงเป็นมหมดแล้วก็เสือใจใจนิ่งเออยู่เท่านั้นได้กิเลส ิเลสหมดพลังก็เอาตลอดไม่ต้องเอกมากม่ายอาหารการกินเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งซึ่มนัดในจำนวกปจัจจัยสี่เป็นของรำงคันอย่างยิ่งยิ่งกว่าปจัจจัยในของมดถ้าไม่ได้จันอาหารม่นมีอาหารมาเสื่อมอ,อยู่ในท้องแล้วก็ต้องตายไม่ว่าใคร,ใครงหมด สพเพสตาอาหารจิติาการัตถังบาอยู่ด้วยอาหาร <c oughs> อาหารนี่แหละเป็นเหตุเป็นปัใจจัยให้มนุษย์ทรงตัวอยู่ได้ให้มีชีวิตอี่นาน <c oughs> แต่อาหารนี่ก็สำหรับผู้ปฏิบัติเป็นโทษสำหรับผู้ปฏิบัติถ้าหากว่าฉันอาหารโดยไม่ตีเจรนา มันมีเงียบายอุบายก็เป็นเหตุให้เกิดลาคะให้เกิดให้เกิดส่งกำนัดให้เกิดความปุ้งเฟอ้อเป็นเหตุในจิตใจวุ่นวายในายในที่ต่างๆเหตุนั้นเป็นว่าฉันนาหารควรที่จะมีระวังสังวด ตงระวังสังวรนในเรื่องของสุนพันมากเราหัดระวังสั่งวรเนื้ออาหารแล้วในการที่นุ่ง,งห่มผ้าคลอนต้นนุ่งของห่มก็ดีกระจายในชาติาที่วาเสนาสนะที่อยู่เนะที่อยู่อาศัยยุกยากแลแ้แก้ไขต่างๆหล้ยอย่างแล้วประการ เมื่อหัดพิจารณาอาหารให้เป็นใท่สมีตำนานเนี่ยข้อนั้นต้องเป็นไปตามกันอาหารเรื่องของสําคัญมีอยู่ทุกวันวันนึ่งเราฉันกันต้องมักหลงมัหลืมในรสชาติพระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่าในตัวออค์เจ้าฉันอาหารน่าเป็นยาปฏมัิ คือว่าเป็นยาสำหรับปรมัดหล่อเลี้ยงร่างกายให้พอเป็นได้ยังอาจจะาำชีวิตแต่เป็นไปเท่านั้นไม่ได้ฉันเพื่อเพื่อดีพีงามไม่ได้ฉันเพื่อสุขภาพอนามัมอันสุขุบริบูรณ์ <c oughs> ฉันอาหารนะักจะว่กาก่อนวินทบาท อันนั้นก็ให้พิจารณาเป็นธาตุคือว่าสัตว่ธาตุมัตตโคแต่ว่าธาตุมีสัตว์มีชียวไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลสัญญว่เป็นของว่างกะเอาของเหล่านี้เป็นของมีอยู่อย่างนั้นแล้วฉันไปก็เป็นธาตุแท้